สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดมาเลยนะครับวันนี้ผมอาจารย์ออส ตักศิลาวันนี้ก็มาในบรรยากาศที่พุทธมณฑลนะครับมาอัดคลิปของคลิปมาเล ฮานอยของวันพุธที่ 11 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามผมนะครับ ทั้งทางไลน์ทางเฟซนะครับทางกลุ่มไลน์ของผม ทาง YouTube นะครับที่คอมเมนต์ ช่วยเป็นกำลังใจที่ให้กับผมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่จะ เข้าร่วมกลุ่มไลน์ของผมผมก็ยินดีนะครับผมจะมี การวางเลขของผมทุกๆวันนะครับ มีทุกแนวทางนะครับ มีหุ้น ฮานอยลาวมาเลรัฐบาลนะครับ ที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับโทรมาที่เบอร์นะครับ 086 335 6397 นะครับเป็นไลน์นะครับ โทรมาคุยก็ได้นะครับว่าขอเข้าร่วมกลุ่มอาจารย์ออส ตักศิลานะครับผมจะ เชิญเข้ากลุ่มของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้และเป็นของมาเลนะครับของมาเลก็ ฮานอย ผมจะมาเจาะดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับมีเลขอะไรนะครับผมจะวิเคราะห์ให้ทีละดวงนะครับ ดวงแรกของผมนะครับดาวศุกร์6นะครับวันนั้นได้ตำแหน่ง อนุเกษตรสลับเรือนนะครับ แล้วก็เป็นยังเป็นนิดนะครับ และยังได้ตำแหน่งระหว่างปู่เอกด้วยนะครับ6ถือว่าเด่นสุดๆนะครับของวันพุธนะครับ แล้วดาวเด่นดวงต่อไปนะครับดาวเสาร์7นะครับ ได้ตำแหน่งวรโคตระวางนะครับ ถือว่าคู่นี้หนีกันไม่ออกครับ แล้วมาดูดาวเด่นดวงต่อไปดาวพุธ4นะครับดาวพุธ4นั้นได้ตำแหน่งดาวคือ อนุเกษตรสลับเรือนเป็นอุจจาภิมุข3ดวงนะครับ และ ดาวเด่นดวงที่4ครับผมให้นะครับ ดาว พฤหัส5นะครับยังไม่ทิ้งนะครับเพราะว่า กำลังจะย้ายนะครับราศีนะครับ ถือว่าแรงอยู่นะครับ ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ แล้วก็ได้ตำแหน่งวรโคระวางครับ ผมจะเป็น เรียงทักษะไว้ให้กับท่านผู้ชมนะครับเป็นตารางไว้ด้านข้างบนนี้นะครับเดี๋ยว มันจะขึ้นมาที่หน้าจอนะครับแล้วก็ดาวจันทร์2ผมให้ดาวจันทร์2เป็นดาวเด่นดวงที่5นะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับ ดาวเด่นดวงสุดท้ายผมให้ดาว ราหู8ครับดาวราหู8นี้ก็ถือว่าท่านก็กำลังจะแรงด้วยนะครับ ทั้ง6ดวงนั้นท่านก็ผู้ชมก็นำไปวิเคราะห์นะครับจะไปจับเป็นคู่ๆนะครับ เดี๋ยวผมก็มาจับเป็นคู่ๆให้กับท่านผู้ชมนะครับเป็นคู่ๆมีอะไรบ้าง นะครับผมจะบอกให้ครับ มี67นะครับ64 65 62นะครับ74 75 72 45 42และ25ครับทั้งหมด10คู่ส่วนดาว8นั้นผมให้เป็นดาวเด่นที่ เป็นตัวสำรองอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมชอบก็นำมาจับได้อีกครับ สำหรับ3ตัวก็ ให้4 6 7ครับ ตามทักษะเลยครับ4 6 7กับ6 7 5ครับ2ดวง2ชุดนี้ครับ ของมาเลกับ ฮานอยครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ร่วมติดตามผมนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ ประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจนะครับช่วงนี้นะครับ ขอให้เลขของผมเนี่ยเข้านะครับเข้าไปทำให้กับท่านผู้ชมมีค่ากับข้าวครับ มีเงินมีทองใช้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาเลนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ